ส่งงานออเดอร์ลูกค้าค่ะ ขาสั้นแต่งขาดผู้หญิงนะคะ ถึงแม้ว่ารายการนี้เราจะไม่ได้ให้คัดหน้าร้านนะคะ แต่ลูกค้าก็ยังสั่งออเดอร์มาตลอดค่ะ ดูแบรนด์กันได้เลยนะคะ ไม่ต้องสั่ง งานแบรนด์พี่ ราคาสูงเปลืองงบเปล่าๆนะคะ แค่พี่สั่งรวมแบรนด์ราคาถูก 40 กว่าบาท แต่พี่ได้แบรนด์จุกแน่นอนค่ะ นี่นะคะ คละปนให้นะคะ คละไซส์คละแบรนด์คละสีคละทรงนะคะ ลูกค้าขาราคาถูกค่ะ งานออเดอร์ลูกค้าท่านนี้นะคะ ประมาณ 2,000 ตัวค่ะ เราทำส่งอยู่ตลอดค่ะ ถึงแม้ว่า ไม่ได้ลงโพสต์ ไม่ได้เปิดคัดนะคะ แต่เรามีงานออเดอร์ลูกค้าอยู่ประจำค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะ แบรนด์ไม่กักค่ะพี่ แบรนด์ไม่กักค่ะรีวายค่ะ รีป้ายหนังนะคะ นี่พี่ก็เอาไปคัดแยกกันได้เลยนะ เห็นไหมคะรีวายนะคะแรงเลอร์นี่มีปนให้หมดนะคะ ราคาแค่ ตัวละ 40 กว่าบาทค่ะ ขั้นต่ำนะคะ รับออเดอร์ขั้นต่ำ 50 ตัวค่ะพี่ขา หลังจากโอนจะใช้เวลาในการทำนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะ นี่ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ลงโพสต์นะคะ แต่บอกเลยว่าออเดอร์ลูกค้าเรามีทุกวันค่ะพี่รายการนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะคะ รวมแบรนด์นะคะ เราจัดแบรนด์ให้เยอะมากค่ะ รีวายเพียบเอาไปคัดแยกทำราคาเอาเลยนะคะ นะคะ รีวายเพียบ สไตล์ขาดแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันเนาะสไตล์ขาดเนี่ยเราก็จะคละกันให้ลูกค้านะคะ ขาสั้นแต่งขาดของผู้หญิง เนี่ยสไตล์ขาดก็จะคละกันนะคะ สีไซส์จะคละกันให้นะคะ อย่างเช่นต้องการไซส์ 28 ถึง 34 คละรวมกัน 50 ตัว ไซส์ 36 ถึง 40 up 50 up คละรวมกัน 50 ตัว อย่างนี้นะคะ รับออเดอร์ขั้นต่ำ 50 ตัวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้บ้าง มา นี่ สไตล์ขาดก็จะทำคละกันให้นะคะ ลูกค้าขา มีขาดแบบเป็นกลมๆนะคะ เป็นกลมๆ มีขาดแบบเป็น นิดหน่อยนะ มีขาดแบบเป็น2ช่องแบบนี้นะคะ มีขาดช่องเดียวนะคะ ก็จะปนกันให้ค่ะ แต่แบรนด์เยอะมากค่ะ ดูได้เลย ราคาถูกแบรนด์ไม่กักค่ะพี่ จัดให้เต็มๆเลยนะคะ ขั้นต่ำเพียง 50 ตัว สอบถามน้องแอดมินได้เลยนะคะ นี่คืองานที่เรากำลังจะทำส่งลูกค้าค่ะ นี่คือเจ้าเดียวนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะพี่จ๋า 2,000 ตัวค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ เช็คซิปเป้ากระดุมให้เรียบร้อยค่ะ ก่อนที่เราจะส่งนะคะ เช็คให้เรียบร้อย นี่น้องๆนั่งทำอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จ นั่งเช็ค ซิปเป้ากระดุมนะคะ เห็นไหม แบรนด์ไม่มีกั๊กค่ะพี่นะคะเราไม่กั๊กค่ะ แบรนด์เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวหนึ่งแค่40กว่าบาทเท่านั้นเอง รีวายขนาดนี้พี่ก็เอาไปคัดแยกเอาเลยนะคะ ไปคัดแยกเอา เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าคละสีคละไซส์คละแบบและก็คละทรงนะคะ ขั้นต่ำ50ตัวค่ะ ถูกสุดๆเลย คุ้มมากพี่ดูแบรนด์จุกมากค่ะ ทรงก็จะคละให้นะคะ เอวกลางเอวสูง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอวสูงค่ะ เป้าจะยาวๆเนาะ เนี่ยเป้ายาวๆเนาะ เอวสูงๆเห็นไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอวสูง เอวกลาง เอวสูงนะคะ ของลูกค้าท่านนี้คือเขาสั่งตั้งแต่ไซส์ประมาณ24จนถึง50เลย คือแบบว่าเอาหมดทุกไซส์ สอบถามเพิ่มเติม แจ้งน้องแอดมินทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ